ควีนแมรี่ที่ 1 หรือแมรี่แห่งทิวดอร์หรือชื่อเล่นว่าบลัดดีแมรี่ หรือแมรี่ผู้กระหายเลือด เป็นพระราชินีองค์แรกของอังกฤษ ที่เป็นสตรีเกิดเมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ คศ 1516 ที่กรีนิชใกล้ๆกับลอนดอนประเทศอังกฤษ แมรี่แห่งทิวดอร์เป็นพระราชธิดาองค์เดียวของพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 และพระนางแคทเธอรีนแห่งอารากอนพระมเหสีองค์แรกแมรี่แห่งทิวดอร์ได้รับการแบปติสและนับถือศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิก ในวัยเยาว์ได้รับการอบรมสั่งสอน จากพระมารดาในเรื่องต่างๆ รวมถึงการปกครองเมื่อครั้งที่พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ต้องการจะหย่ากับ พระนางแคทเธอรีน พระองค์ต้องการตั้งนิกายกีนาใหม่ เป็นนิกาย Church of England เพื่อแต่งงานใหม่ กับแอนโบลิน พระองค์ได้ละทิ้งแมรี่แห่งทิวดอร์ และทำให้แมรี่ต้องกลายเป็นลูกนอกสมรสรวมถึงแอนโบลินได้ขัดขวาง ไม่ให้แมรี่ได้พบเจอกับพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 และพระนางแคทเธอรีนอีกเลยรวมถึงปลดแมรี่ออกจากสถานะเจ้าหญิง ด้วยกระทั่งแอนโบลินถูกกำจัดและถูกประหารชีวิตพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 กลับมาสนใจแมรี่อีกครั้งด้วยข้อแม้ว่าแมรี่ ต้องยอมรับว่าพระองค์เป็นหัวหน้านิกาย Church of England รวมถึงยอมรับสถานะของตนเองว่าเป็นลูกนอก สมรสแม้ว่าจะจำใจแมรี่ก็ยอมจำนนทำให้พระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 คืนสถานะเจ้าหญิง ให้กับแมรี่รวมถึงวางแผนหมั้นให้กับแมรี่ด้วยเจ้าหญิงแมรี่ในตอนนี้ได้เป็นแม่ทูลหัวของเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดโอรสที่เกิดจากพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 และมเหสีคนที่ 3 เจนซีมัวพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 ยังให้เจ้าหญิงแมรี่แม้ว่าจะยังเป็นลูกนอกสมรสเป็นหนึ่งในรัชทายาทที่มีสิทธิสืบทอดบัลลังก์ต่อจากพระองค์อีกด้วย โดยให้ต่อจากเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดและลูกคนอื่นๆ ที่ถูกกฎหมายกระทั่งเจ้าชายเอ็ดเวิร์ดได้ขึ้นครองราชย์ เป็นพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 6 ต่อจากพระบิดาในปีคศ 1547 แมรี่ได้หันเข้าหาศาสนาคริสต์นิกายคาทอลิกอย่างจริงจัง และมักใช้เวลาส่วนใหญ่ อยู่ในโบสถ์ส่วนตัวเมื่อพระเจ้าเอ็ดเวิร์ดที่ 6 สวรรคตในปี 1533 ด้วยวัย 15 ปีแมรี่ได้หนีไปที่นอร์ฟอร์กหลังจากที่เลดี้เจนเกรย์ได้ขึ้นครองบัลลังก์เป็นพระราชินีจากการสนับสนุนอย่างลับๆขณะนั้นเหล่าผู้สนับสนุนและประชาชนบางส่วนได้เรียกร้องให้แมรี่กลับมาด้วยมองว่าแมรี่ควรเป็นผู้สอ บืกบัลลังก์ตัวจริงทำให้แมรี่หวนคืนกลับสู่ลอนดอนอีกครั้ง พร้อมที่จะทวงคืนบัลลังก์ที่ควรจะเป็นของเธอ ในที่สุดแมรี่ก็ได้กลายเป็นควีนแมรี่ที่ 1 ปกครองอังกฤษ และคืนความชอบธรรมให้การสมรสระหว่างพระเจ้าเฮนรี่ที่ 8 และพระนางแคทเธอรีน ให้ถูกกฎหมายควีนแมรี่ที่ 1 ในวัย 37 เมื่อได้ขึ้นครองราชย์มีจุดมุ่งหมายที่จะทำให้อังกฤษกลับมานับถือ Church of Rome โดยตั้งใจที่จะอภิเษกสมรสกับฟิลิปที่ 2 แห่งสเปนที่มีอายุน้อยกว่าพระองค์ ถึง 10 ปีหลังจากการพบกันเพียง2 ครั้งเพื่อหาทายาทมาสืบบัลลังก์ที่เป็นคาทอลิกและกันไม่ให้น้องสาวต่างแม่อย่างอลิซาเบธ ที่นับถือโปรเตสแตนต์มีสิทธิ์ ในบัลลังก์อังกฤษ นั่นส่งผลให้เหล่าขุนนาง งกฤษไม่พอใจเป็นอย่างมาก เนื่องจากฟิลิปที่สองแห่งสเปนนั้นเป็นคาทอลิกเหล่าขุนนางอังกฤษ และผู้ที่นับถือโปรเตสแตนต์ไม่พอใจ และคิดก่อการกบฏขัดขวางการอภิเษกสมรสระหว่างควีนแมรี่ที่ 1 และฟิลิปที่สองทว่าเหล่ากบฏถูกจับกุม และสังหารแทบทั้งหมด ควีนแมรี่ที่ 1 ได้สั่งสังหารรัฐและเผาคนทั้งเป็นไปกว่า 300 คนเพื่อจำกัดศัตรูและพวกนอกรีตในสายตาพระนางตอนนี้เองควีนแมรี่ที่ 1 มีอีกชื่อเล่นหนึ่งว่าบลัดดีแมรี่ หรือแมรี่ผู้กระหายเลือดจากการเข่นฆ่าผู้คนทว่าการอภิเษกสมรสก็ไม่ได้ทำให้ควีนแมรี่ที่ 1 และฟิลิปที่ 2 มีทายาทร่วมกันรวมถึงฟิลิปที่ 2 ออกจะดูเบื่อเบื่อพระนางด้วยใช้เวลาน้อยมากอยู่ที่อังกฤษ และสนใจที่จะออกเดินทางเพื่อติดต่อค้าขายกับโลกใหม่ อเมริกา มากกว่าควีนแมรี่ที่ 1 ทุ่มเทความคาดหวัง และความรักให้กับฟิลิปที่ 2 เป็นอย่างมาก ด้วยความสิ้นหวังที่จะมีทายาทและความเจ็บปวดด้านจิตใจ และร่างกายจากการพยายามตั้งครรภ์ปลอมในปีคศ 1558 ควีนแมรี่ที่ 1 ได้ป่วยเป็นโรคที่เกี่ยวกับทางเดินปัสสาวะหรือมะเร็งรังไข่ ทำให้สวรรคตในที่สุดส่งผลให้อลิซาเบธได้ขึ้นครองราชย์ต่อเป็นควีนอลิซาเบธที่ 1 ในปี 1559 ความหวังที่จะฟื้นฟูคาทอลิกให้กลับมาในอังกฤษ ก็ได้หายไปพร้อมกับควีนแมรี่ที่ 1 เชื่อว่าหลายคนน่าจะรู้จักตำนานพื้นบ้านที่มักจะถูกเล่าต่อๆกันมาว่าถ้าเราถือเทียนไขยืนอยู่หน้ากระจกในห้องมืดๆ พร้อมพูดว่า Bloody Mary ซ้ำๆ จะเจอกับผีสาว ในกระจกหลอนๆบ้างก็ว่าเธอจะพูดว่าฉันนอฆ่าลูกของเธอฉันเอาลูกของเธอไปบ้างก็ว่าไม่พูดอะไรเลยแต่มาแบบอหลอนๆหน้าตาสยดสยองอย่างเดียว เราได้พยายามหาข้อมูล และพบว่าสิ่งที่น่าจะเป็นไปได้ก็คือสืบเนื่องจากที่เราเล่าไปข้างต้นว่าควีนแมรี่ที่ 1 มีความต้องการอย่างมากที่จะมีทายาทและพยายามปลอมการตั้งครรภ์ พออยู่เนืองๆจนก่อให้เกิดภาวะร่างกายและจิตใจที่ผิดปกติจากการตั้งครรภ์ปลอมเรื่องนี้กลายเป็นเรื่องกอสซิปภายในราชสำนักสมัยนั้น จนกระทั่งออกมาในหมู่ประชาชนความเชื่อและข่าวลือว่าควีนแมรี่ที่ 1 ถูกพระเจ้าลงโทษที่ฆ่าคนอย่างนองเลือดทำให้พระนางไม่สามารถมีลูกได้ยิ่งถูกเติมเข้าไปเรื่อยๆจนกลายเป็นตำนานพื้นเมืองของหญิงสาวในกระจกที่เรียกหาลูกของเธอในที่สุดแต่ตำนานเรื่องผีในกระจกอาจจะไม่ได้เพิ่งเกิดขึ้นจากควีนแมรี่ที่ 1 มีคนพบว่าสมัยกรีกก็มีความเชื่อที่เกี่ยวกับการส่องกระจกขณะที่ป่วยอยู่ว่าถ้าเงาหรือผีในกระจกจ้องเรากลับมาแปลว่าเราจะหายป่วยแต่ถ้าเงาหรือผีในกระจกหลอกให้เรากลัวเราจะตายก่อนที่จะได้แต่งงาน ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นที่มาของความเชื่อนี้ในยุโรปสมัยหลังก็เป็นได้บางคนก็เชื่อว่าเรื่องผีสาว ในกระจกไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับควีนแมรี่ที่ 1 แต่เป็นอลิซาเบธแบตเตอรี่มากกว่า ซึ่งเธอผู้นี้มีฉายาว่า Queen of Blood ผู้ซึ่งฆ่าหญิงสาวเป็นร้อยคนเพื่อนำเลือดมาอาบหรือบางคนก็บอกว่าอาจจะเป็นแม่อีเวิร์ดแม่มดที่ถูกประหารในซาเลมต่างหากอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ไม่มีข้อสรุปว่าผีหญิงสาว ในกระจกผู้นี้จะเป็นควีนแมรี่ที่ 1หรือใครกันแน่แต่ไม่ว่าจะเป็นใครตำนานพื้นบ้านเรื่องนี้ได้แพร่หลายไปทั่วทุกมุมโลกจริงๆ